สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญไต้ฮงกงนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับออกปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเนื้อทองคำนะครับมูลค่าตลาดราคาหลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักหมื่นถึงหลักหมื่นต้นนะครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลกระไหลทองกับเนื้อทองแดงรมดำนะครับมูลค่าเนี่ยจะไม่แพงมากนะราคาเนี่ยอยู่หลักร้อยกลางถึงพันนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตแรกที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมจะมีเส้นลวดนะครับเป็นขีดนะครับนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมสามเส้นนะครับโดดเด่นขึ้นมานะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นนะครับสามเส้นเนี่ยโดดเด่นขึ้นมานะจะเป็นเส้นโค้งลงมาแล้วก็ขยับขึ้นไปนะครับผมอ่าบริเวณตรงนี้นะครับสามเส้นเนี่ยจะเป็นเส้นคมนูนโดดเด่นขึ้นมาเลยนะอ่าเป็นจุดสังเกตแรกนะครับผมเนี่ยผมเอียงให้ดูนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณหอหีบเนี่ยจะมีขีดนะครับสองขีดนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีขีดนะครับสองขีดนะครับอยู่ใต้หอหีบนะครับผมเห็นไหมบริเวณตรงนี้นะครับหนึ่งขีดนะครับแล้วด้านล่างเนี่ยอีกหนึ่งขีดนะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตที่สองนะครับในการพิจารณาของผมนะอ่าผมเอียงให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณพอพานนะครับมุมล่างตรงกลางเนี่ยใต้พอพานเนี่ยจะมีขีดนะครับผมโดดเด่นขึ้นมานะอ่าเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมใต้พอพานนะครับบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับโดดเด่นขึ้นมานะครับผมใต้พอพานนะตรงมุมนะครับด้านล่างตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะครับอ่าเป็นจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับมุมด้านบนนะครับฝั่งขวานะครับมุมเฉียงเนี่ยจะมีขีดสามขีดนะครับติดขอบลวดด้านในนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้จะมีขีดหนาๆนะครับผมติดขอบลวดด้านในอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นเส้นลวดนะครับหนาๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สี่นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับตรงกลางนะครับบริเวณตรงหน้าอกนะจะมีเส้นลวดตรงนี้นะครับคมๆเลยนะด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยมนะแต่เส้นตรงเนี้ยจะคมนะครับผมแล้วด้านข้างมุมล่างเนี่ยก็จะเป็นร่องน้ำลึกลงไปนะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดนะครับตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะเป็นเส้นลวดนะครับคมๆนะครับอยู่บริเวณตรงกลางนะด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นร่องน้ำลักษณะแบบนี้นะครับผมด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเป็นแท่งเหลี่ยมๆนะครับนูนคมขึ้นมานะแต่เส้นตรงเนี้ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเล็กๆนะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ห้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณรูเจาะนะครับด้านหน้าเนี่ยถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับผมรูเจาะเนี่ยเขาจะไม่เจาะรูนะครับผมเขาจะเป็นพื้นแบนๆนะครับแล้วก็จะมีจุดตรงกลางลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าถ้าเป็นเนื้อทองคำนะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะรุ่นเนี้ยผิวเขาจะตึงนะครับผมแล้วเส้นนะครับเส้นลวดด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดหนาๆนะอ่าแล้วขอบด้านในเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเล็กๆนะครับหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะพื้นนะครับบริเวณนะครับมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมเส้นลวดนะครับผมเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะจุดตำหนิที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมบริเวณนะครับตรงตัวหนังสือนะครับผมแล้วก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนนะครับโดดเด่นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับผมพื้นนะครับมุมนะครับฝั่งขวานะครับผมมุมล่างนะบริเวณตรงพื้นเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับประกอบการตัดสินใจนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงมุมฝั่งขวานะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะถ้าเป็นเนื้อทองคำรุ่นนี้ผมยินดีนะครับรับเช่านะครับหลักหมื่นปลายเลยนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณใบหน้าของท่านนะบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมพิมพ์เล็กนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจดจำให้แม่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณลำตัวองค์พระนะบริเวณลำตัวองค์พระนะครับผมตรงหน้าอกตรงกลางนะครับผมอาจจะเป็นร่องน้ำนะครับผมแล้วก็จะมีเส้นลวดนะครับอ่าโดดเด่นนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอาจจะเป็นลักษณะนะครับอ่าคมเลยนะครับผมแล้วร่องน้ำเนี่ยก็จะต้องลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะอันนี้ก็คือบริเวณตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมจุดสังเกตด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตแรกนะครับผมจะดูนะครับยันตรงกลางมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกเฉียงนะครับออกมานะเอาล่ะผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมตรงกลางนะครับมุมล่างเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับยื่นออกมาคมลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณานะเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับผมเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมใต้เส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นแตกยื่นออกมานะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับใต้เส้นลวดนะครับจะมีเส้นแตกนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญนะครับคมนูนลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะอ่าลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดนะครับตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกเป็นขีดนะครับคมๆนะอ่าแต่ไม่ติดกับขอบลวดนะครับผมอ่าเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับเป็นเส้นแตกนะครับคมนะครับผมลักษณะแบบนี้นะอ่าเป็นขีดนะครับคมนูนขึ้นมาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะอ่าแต่ไม่ติดกับขอบลวดนะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตนะครับที่สามนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับเส้นลวดด้านบนนะเส้นบริเวณตรงนี้เขาจะบางนะครับผมด้านล่างเนี่ยเขาจะหนานะครับตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะหนาเช่นกันนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับเส้นลวดด้านบนนะครับเส้นบนสุดเนี่ยเขาจะบางลักษณะแบบนี้นะเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะหนานะครับคมนูนขึ้นมานะด้านล่างเนี่ยก็จะหนานะครับผมแต่จะมีเส้นเนี่ยที่บางนะครับและโดดเด่นขึ้นมาเช่นกันนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตที่สี่นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณนะครับเส้นลวดอักขระนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะปลายเส้นลวดเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นปลายแหลมนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงเส้นลวดนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยเส้นอักขระนะครับจะเป็นเส้นหนาๆนูนคมขึ้นมานะแต่ตรงปลายเส้นลวดเนี่ยก็จะเป็นปลายแหลมนะครับบนพื้นเหรียญนะครับยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ห้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเรียบๆแบบนี้นะครับผมแล้วตรงกลางเนี่ยก็จะมีรอยนะครับนูนนะครับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับเป็นเส้นลวดกลมๆลักษณะแบบนี้นะถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยเขาจะไม่เจาะรูนะครับในความเข้าใจของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมด้านในเนี่ยก็จะเป็นพื้นตึงๆลักษณะแบบนี้นะขอบด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นขอบหนานูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะยกบนพื้นเหรียญขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วเส้นลวดด้านในนะครับก็จะเป็นเส้นหนาๆนะครับโดดเด่นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงพื้นตรงกลางนะครับผมพื้นนะครับรุ่นเนี้ยเขาจะตึงลักษณะแบบนี้นะเส้นลวดนะครับภาษาจีนเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับตรงพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมผิวเขาเนี่ยจะตึงมากเลยนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับมุมฝั่งขวานะลักษณะนะครับพื้นเนี่ยเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะถ้าท่านลูกค้านะครับมีเนื้อทองคำเนี่ยผมก็ยินดีรับเช่าองค์หลายหมื่นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมนะครับตรงฝั่งขวาด้านบนนะขอบเห็นไหมครับก็จะเป็นขอบหนาๆนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะอ่ะเดี๋ยวผมเลื่อนลงมานะครับผมยันนะครับภาษาจีนนะครับผมเส้นลวดยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับหนาคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับผมลักษณะนะ จดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับด้านข้างกันบริเวณนะครับตัวตัดนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งซ้ายข้างตัดนะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือมุมนะครับตรงกลางนะครับมุมฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตรงมุมนะครับเฉียงล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตัวตัดนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับบริเวณตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะการตัดแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับบริเวณนะครับตรงหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับมุมเฉียงด้านบนนะครับฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมลักษณะตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงกลางนะครับมุมฝั่งขวานะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมลักษณะนะครับด้านข้างเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ